เคยไหม อ่านหนังสือการเงินมาเป็น สิบ เล่ม แต่ชีวิตการเงินก็ยังเหมือนเดิม ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น จนกระทั่งได้มาอ่าน The Psychology of Money มันไม่ได้สอนเทคนิคการรวยเร็ว แต่มันสอนหลักคิดที่ยั่งยืนกว่า บทเรียนแรก ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คนส่วนใหญ่ตัดสินความรวยจากของที่เขาโชว์ แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือเงินที่คุณเก็บไว้ ลงทุนต่อได้ แม้คนอื่นมองไม่เห็นก็ตาม บทเรียนที่ สอง ไม่มีใครบ้า ทุกคนตัดสินใจเรื่องเงินจากข้อมูลและประสบการณ์ที่ตัวเองมี ดังนั้นอย่าตัดสินการใช้เงินของคนอื่น เพราะคุณไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง บทเรียนที่ สาม วางแผนผิดพลาด การคาดการณ์อนาคตทางการเงินที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ จงเผื่อพื้นที่สำหรับความผิดพลาดเสมอ วางแผนสำรองให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน บทเรียนที่ สี่ ความพอใจ การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็ต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่มี ไม่วิ่งตามความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เพราะมันจะไม่มีวันจบ บทเรียนที่ ห้า อิสรภาพ เป้าหมายสูงสุดของการมีเงิน ไม่ใช่การซื้อของแพงๆอวดใคร แต่มันคืออิสรภาพในการใช้ชีวิต ทำในสิ่งที่รัก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เขาทำงานหนักมากเพื่อซื้อรถหรู แต่สุดท้ายก็ไม่มีความสุข เพราะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อผ่อนรถ และไม่มีเวลาใช้ชีวิตเลย The Psychology of Money สอนให้ผมรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง คืออิสรภาพในการใช้ชีวิต และความสุขที่แท้จริง คือการรู้จักพอ ถ้าคนคิดว่าตัวเองกำลังวิ่งตามความฝันของคนอื่น ลองหยุดคิดสักนิด แล้วถามตัวเองว่าเป้าหมายที่แท้จริงของฉันคืออะไรกันแน่ ถ้าหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนมุมมองทางการเงินของคุณไปบ้าง ฝากกดติดตามช่อง Wealth Balance ไว้ แล้วมาเรียนรู้เรื่องการเงิน ความคิดเปลี่ยนชีวิต และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจากภายในไปด้วยกันนะครับ